ตัดชิลง โอ้ยขึ้นไม่ได้แล้ว
ไม่เก่งแล้ว
ชิชูแล้วน่ะ เอามา ช่างต่อก็ขึ้นไม่ได้ ได้เหรอคะเออได้ก็ได้ ไม่ได้ช่างเพหาอะไรได้เออ ช่างเพ
เอาเล่นหมูแล้วมั้ง ตามมันเหมือนเล่นนะ
ชิชูเลยอีอ้อไป เหนื่อยไหมคะ
ก็เลย
ได้แล้วเหรอ สรุปต้องไปอย่างนี้ด้วยเหรอเอาแล้วลูกลิงขึ้นแล้วสีชูเลยอึ๊บเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สีชูเลยมาเอ้ยไป เอาเร็วๆระวังตกนะ เออ อ้าวระวังตก ทำไมไม่ขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไปเต้นแล้วนะ แต่นวลชุดต่างหรอ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นคาไลเออถึงมัวชูแต่นวลจิ้มมัวชูไม่หรอ
ไอ้ตัวนี้ตั้งก็จะเรากันชุไล่
เตะขึ้นใหม่เหรอ
ไม่เอาแล้วนะ
เหนื่อยแล้วเหรอคะ
ไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะฟ้องหน้ากัน
เดขึ้นใหม่เหรอ
ไม่เอาแล้ว
เอาเหรอคะ เด็กมา
อย่าลูกแล้วอย่าลูกไปเอาพูดไปเต้น
เดี๋ยวหนูมาอึ๊บเลยนะ อึ๊บอ่ะ
ขอกันหน่อยอย่ามุดเต้นละขอกันหน่อย
อึ๊บเร็วๆเดี๋ยวจะไปเต้นแล้ว
เดี๋ยวตัวเราจะตกที่บ้านแล้วเดี๋ยว
โอ้โหได้แล้ว เมื่อกี้แกล้งหรือเปล่า
แกล้ง